มาดูขั้นตอนการ โหลดแอปพลิเคชันติดตั้งในโทรศัพท์ของเรานะครับใน Android นะครับ ให้เข้าไปที่ นะฮะ Play Store นะครับนะครับ Play Store นะครับ เข้าไปโหลดแอปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ ค้นหาคำว่า Fimi นะครับ navy สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะครับ นะคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะเป็นตัวสีตัวนี้นะครับ สีม่วงอันนี้นะครับ นะ สีม่วงตัวแรกตัวแรกนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราทำการติดตั้งเลยนะครับ ไม่ยากครับ Fimi แอปพลิเคชันไม่ โหลดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มันจะสามารถ
เฮ้ยสะพาน
เดี๋ยวเราจะทำ อ่าตอนนี้จะโหลดเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยผ่านการทดสอบความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็ คลิกคำว่าเปิดตรงนี้เลยนะครับ อ่านะฮะ แล้วเราก็เขาจะถามว่า อันนี้ยอมรับไหมสีเขียวเลยครับ ยอมรับนะครับ อ่าอันนี้ก็กดสีเขียวไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็แตะที่ขณะใช้แอปนะครับ ขณะใช้แอปนะครับ แล้วก็เลือกภาษานะฮะ ของเราก็เลือกพื้นที่นะครับ อันนี้ Thailand นะครับนะฮะจะเข้าหน้านี้มาละ อันนี้เป็นตัว ตัวใหญ่นะครับ ตัว เอส อี นะครับอ่า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง ใช้แอปนี้เลยนะครับ ถ้าโหลดเองนะครับ อันนี้เราจะสามารถเล่นได้เลยโดยที่เราคลิกตัว no sign in request เนี่ย อันนี้อันล่างสุดอันนี้นะครับ อันนี้จะเข้าเล่นได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่เคยเล่นแล้วล็อกอินไว้ อันนี้ก็คืออันแรกนะครับ อ่า register นี่คือการสมัครใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ คือสมัครใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูโดยที่ เรายังไม่ต้องล็อกอินนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เข้ามาแล้วเราเลื่อนดูนะครับ ดูดูตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนดู ซ้ายขวาดูนะครับ อันนี้ของเราปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ enter device สีดำตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ นะก็จะเข้าแอปละ ถูกต้องนะครับ อันนี้ครับวิธีการสมัครแอปง่ายๆเลย นะครับ ถ้าเราจะ ถ้าสมมุติว่าเราจะสมัครนะครับ สมมุติว่า เราจะทำการ ล็อกอินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ที่เรา ที่เราบอกว่าเรายังยังยังไม่สมัครนะครับ เปิดดูก่อนนะครับ อ่าคลิกคลิกไป มุมขวาบนเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นการล็อกอินใช่ไหมล็อกอิน นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็ทำการอ่า register เลยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ register กดสำหรับท่านที่เริ่มใหม่นะครับ register เข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ใส่อีเมลเราแถวนี้นะครับ อีเมลที่เราใช้ได้จริงนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ password อันนี้นะครับ แล้วก็ register อันนี้เลยนะครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆ โอเคนะครับ